ค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่ 3 การละครน่ารู้นะคะ ซึ่งเราจะเรียนในเรื่องของประเภทของ ละครไทย ละคร เป็นการแสดงศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ สะท้อนให้เห็นลักษณะชีวิตความเป็นอยู่ค่านิยมขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปะวัฒนธรรม โดยนำเรื่องราวจากประสบการณ์และจินตนาการมาผูกเป็นเนื้อเรื่อง และนำเสนอในรูปแบบการแสดง ซึ่งมีนักแสดงเป็นผู้สื่อความหมายต่างๆ และเรื่องราวให้ผู้ชมเข้าใจ ประเภทของละครไทย แบ่งออกเป็น ละครรำแบบดั้งเดิม ละครรำแบบปรับปรุง และละครที่พัฒนาขึ้นใหม่นะคะ ละครรำแบบดั้งเดิม เป็นละครรำชนิดแรกของไทย และเป็นต้นกำเนิดของละครรำทุกประเภท ผู้แสดงจะมีเพียง3คนคือตัวนายโรง ตัวนาง และตัวตลก แสดงแบบละครเร่อย่างเช่นละครชาตรีค่ะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 มีการนำเอาละครชาตรีและละครนอกมาผสมกันเรียกว่าละครชาตรีเข้าเครื่อง หรือละครชาตรีเครื่องใหญ่ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 มีการนำเอาละครชาตรีและละครนอกมาผสมกันเรียกว่าละครชาตรีเข้าเครื่อง หรือละครชาตรีเครื่องใหญ่ ละครรำ แบบดั้งเดิมแบบที่สองคือละครนอก ละครนอกเป็นละครรำที่พัฒนามาจากละครชาตรีใช้ผู้ชายแสดงล้วน เป็นละครที่มีความสนุกสนาน ตลกขบขันดำเนินเรื่องรวดเร็ว ไม่พิถีพิถันเรื่องลีลาท่ารำ ในปลายรัชกาลที่สองได้นำเอาลักษณะการแสดงละครนอกมาผสมผสานกับละครใน เกิดเป็นการแสดงละครที่เรียกว่าละครนอกแบบหลวง อย่างเช่นแสดงเรื่องแก้วหน้าม้านะคะ แล้วก็มีเรื่องไกรทอง ก็จะเป็นละครนอกอีกเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นละครรำพัฒนามาจากละครชาตรีผู้ชายแสดงล้วนมีความสนุกสนานตลกขบขันดำเนินเรื่องรวดเร็ว ไม่พิถีพิถัน และยังนำเอาการแสดงละครนอกผสมผสานกับละครในเกิดเป็นละคร เรียกว่าละครนอกแบบหลวงนะคะ อย่างเรื่องไกรทอง ละครในเป็นละครรำที่เกิดขึ้นในพระบรมมหาราชวังใช้ผู้หญิงแสดงล้วนต่อมา ในรัชกาลที่ 4 ทรงอนุญาตให้ผู้ชายแสดงได้ เป็นละครที่มุ่งเน้นการไล่ลำสวยงาม รักษาจารีตประเพณี ไม่นิยมเล่นบทที่โลดโผนหรือตลกขบขันจะมี 4 เรื่องนะคะ คือเรื่อง รามเกียรติ์ ดาหลัง อิเหนา และอุณรุต ละครรำแบบปรับปรุง ก็จะแบ่งออกเป็นละครดึกดำบรรพ์ละครพันทาง ละครเสภาค่ะ ละครรำแบบปรับปรุง ประเภทแรกคือละครดึกดำบรรพ์เป็นละครรำที่เกิดขึ้นในรัชกาลที่ 5 เป็นการผสมผสานระหว่างละครใน กับการแสดงโอเปร่า ตัวละครจะต้องร้องและรำเองแบบละครโอเปร่า บทร้องมีแต่บทที่เป็นคำพูด ตัดบทที่แสดงกริยาออก ละครดึกดำบรรพ์เรียกชื่อตามโรงละครดึกดำบรรพ์ที่จัดแสดงขึ้นในครั้งแรกนะคะ ละครพันทาง เป็นละครรำที่เกิดขึ้นปลายรัชกาลที่ 4 ผู้ริเริ่มการแสดงคือเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง เป็นละครแบบผสมเรื่องที่นำมาแสดงมาจากพงศาวดารชาติต่างๆ เช่นสามก๊ก ราชาธิราช พระลอ เป็นต้น การแสดงจะใช้ท่ารำไทยผสมผสานกับลีลาของชนชาติที่กล่าวถึงในเนื้อเรื่องแต่งกายตามลักษณะของเชื้อชาติ ละครเสภา เป็นละครที่ปรับปรุงขึ้นใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 5 ใช้การขับเสภาประกอบเรียกว่าเสภารำ มี 2 ประเภทคือเสภารำและเสภาตลก นิยมแสดงเรื่องขุนช้างขุนแผนไกรทอง ผู้แสดงนิยมใช้ผู้ชายและผู้หญิงแสดงจริงตามบทบาท ละครที่พัฒนาขึ้นใหม่ ก็จะแบ่งออกเป็นละครร้อง ละครสังคีต ละครพูด ละครเวที ละครเพลง ละครอิงประวัติศาสตร์ ละครวิทยุ และละครโทรทัศน์นะคะ ละคร ร้องเป็นละครที่ดำเนินเรื่องด้วยการร้อง ใช้ท่าทางสามัญชนในการสื่อความหมายตามบท ร้องแบ่งเป็นสองลักษณะคือ ละครร้องสลับพูด เป็นละครที่ดำเนินเรื่องด้วยการ ร้องและพูด แต่จะเน้นการร้องเป็นสำคัญ ได้รับอิทธิพลจากละคร บังลาวันของมลายู และละครร้องล้วนๆเป็นละครดำเนินเรื่องด้วยการร้องเพลงไม่มีบทพูดแทรก ผู้ให้กำเนิดละคร ร้องล้วนๆคือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมารหรือรัชกาลที่ 6 ค่ะ ละครสังคีตเป็นละครอีกแบบหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงริเริ่มขึ้นโดยมีวิวัฒนาการมาจากละครพูดสลับรำ ต่างกันที่ละครสังคีตมีบทสำหรับพูด และบทสำหรับตัวละคร ร้องในการดำเนินเรื่องต่างๆกัน จะ หัดอย่างหนึ่งอย่างใด ออกไม่ได้ เพราะจะทำให้เสียเรื่อง เช่นเรื่องมิกาโดและเรื่องวังกี ละครอิงประวัติศาสตร์เป็นละครที่สร้างหรือเกิดขึ้นหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 ผู้ให้กำเนิดคือ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการเป็นละครแบบผสมระหว่าง ท่ารำแบบละครรำกับท่าทางแบบสามัญชน ลักษณะมือกำแบเวลาแสดงบางเรื่องผู้แสดงต้องร้องเอง บทละครมุ่งปลุกใจให้เกิดความรักชาติ ละครเพลงเป็นละครของเอกชน เกิดขึ้นภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช 2475 ละครที่มีชื่อเสียงคือ คณะจันทโลภาสเป็นละครของนายจวงจันทร์ จันคนาหรือพานบุญ สิ่งหนึ่งที่พานบุญทำเป็นหลักคือปรับปรุง เพลงไทยเดิมที่มีทำนองร้องเอื้อนมาเป็นเพลงไทยสากลไม่มีทำนองเอื้อน นับเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนแปลง เพลงไทยเดิมมากได้แก่จันเจ้าขา โจโจ้ซัง ฝนสั่งฟ้าและคืนหนึ่งยังจำได้ ซึ่ง นิยมแสดงกันนะคะ ละครเวทีเป็นละครที่จัดแสดงบนเวที เน้นการร้องมากกว่า คาดกันว่าละครเวทีมีมาตั้งแต่สมัยกรีก ลักษณะคล้ายกับละครพูด ละครร้อง แต่มีการเปลี่ยนแปลงหลักการบางส่วนให้เกิดความชัดเจนในการแสดงเช่น ไม่เน้นการร่ายรำแบบดั้งเดิมแต่จะ เป็นการร่ายรำประกอบเพลง ที่บรรเลงด้วยวงดนตรีสากลกับวงดนตรีไทย องค์ประกอบของละครเวทีคือการแสดงบนเวทีที่มีฉาก แสง เสียงประกอบและบทละครนะคะ ละครวิทยุเกิดขึ้นหลังละครเวที เป็นละครที่เกิดครั้งแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและได้รับความนิยมไปทั่วโลก ละครวิทยุเป็นการนำการแสดงที่มีอยู่มาออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียง ดังนั้นลักษณะของบทละครวิทยุจึงแตกต่างจากบทละครทั่วไป ผู้ประพันธ์จะต้องหาวิธีสร้างจินตนาการให้แก่ผู้ฟัง ให้สามารถเข้าใจและนึกถึงภาพความเป็นไปของเรื่องได้ ที่ดังๆก็คือคณะละครวิทยุคณะเกศทิพย์นะคะ ละครโทรทัศน์ ประเทศไทยมีสถานีวิทยุ โทรทัศน์เมื่อปี 2498 มีการนำละครไทยซึ่งแต่เดิม เป็นละครเวทีไปแสดงออกอากาศทางโทรทัศน์ละครลำเรื่องแรกที่นำมาแสดงคือ ขุนช้างขุนแผนนะคะ ละครโทรทัศน์ได้รับการพัฒนาปรับปรุงจากละครลำมาเป็นรูปแบบการแสดงให้ทันสมัยขึ้น เรื่องแรกก็คือ สุริยานีไม่ยอมแต่งงานออกอากาศทางช่อง 4 บางขุนพรหม ละครโทรทัศน์ไทยมีเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นเรื่องชนชั้นสูงในสังคมไทย ตัวละครมุ่งเน้นไปที่ฝ่ายดี ฝ่ายเลวสามารถ เดาตอนจบของเรื่องได้ง่าย มักจะจบลงแบบ สุขนาฏกรรม มีการนำมาทำ กันบ่อยครั้งคือจบแบบมีความสุขค่ะ ละครโทรทัศน์ได้รับการพัฒนาปรับปรุงจากละครรำมาเป็นรูปแบบการแสดงทันสมัยยิ่งขึ้น ในปีพุทธศักราช 2557 หลังจากมีการออกอากาศโทรทัศน์ระบบดิจิตอลในประเทศไทย ช่อง 3 และช่อง 7 เป็นสถานีครองตลาดละครต่อมาเริ่มมีช่องอื่นๆ เช่น ช่อง 8 มุ่งเน้นตอบโจทย์คนดูระดับฐานราก เป็นคน ละครแบบบ้านๆนะคะ โดย ขณะเดียวกันช่องวันจะมุ่งเน้นผลิตละครเฉพาะกลุ่มคนดู ส่วน ช่อง GMM จะมุ่งไปที่กลุ่มวัยรุ่นค่ะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมเสริมทักษะใบงานนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อนะคะ นักเรียนลอกและก็ตอบทำในสมุดนะคะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ